สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมคุณเขาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือคลิป Reaction ครับผม ก็ไม่เคยทำคลิป Reaction มาก่อนนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะมี Reaction ยังไงกับคลิปอุลตร้าแมนที่ทีมงานของผมได้จัดสรรมาให้ผมได้มาทำ Reaction ในวันนี้นะครับผมทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีคลิปอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุลตร้าแมนบ้าง เช็ดเค เฮ้ย เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยบนโลก เอาจริงๆแล้วผมเคยเห็นแค่พวกของโดเรมอนชินจังนะ แต่ยังไม่เคยเห็นเวอร์ชั่นของอุลตร้าแมนทีก้ามาก่อน ผมเคยเห็นของอุลตร้าแมนมาแล้ว อันนั้นของอุลตร้าแมนจะตัวป้อมๆหน่อย แต่อันนี้คือแบบเป็น องค์เลยอะเป็นองค์ของแท้เลยอะ เชี่ยมันโคตรเท่เลยอะ โอ้โห เฮ้ยอันนี้งานปั้นดินเผาใช่ปะ ปั้นดินเผา
มีอุลตร้าแมน
มันไม่ใช่อุลตร้าแมน
คืออย่าง
มันคืออย่างโมโหกับครู มันคือคนน่ะ
ใครจะไปทำทรงผมนี้เอา
มันมี
มีด้วยเหรอ
วันนั้นหนูดูบางระจันแล้วหนูก็เห็น
บางระจัน ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ ใน iPad ครู
ห้องเหม็นเหรอ
เอาตีโอ
ไม่เอาทรงผมแสกกลางอ่ะ
มันบอกแฟบ
เข้าใจได้เข้าใจได้ เข้าใจได้ว่าน้องเขาพยายามจะสื่อว่ามันคือบางระจัน มันคือชาวบ้านบางระจันเขาเรียกว่ามีการใส่ความ create นิดนึงลงไป คือทรงผมโมฮอคไง ชาวบ้านบางระจันทรงผมโมฮอคแล้วก็ตากลมๆ หน้าคล้ายๆพระพุทธรูป บางทีอาจยิงลำแสงสเปเซียมได้ ใครจะไปรู้ หน้าไลฟ์สด ช่องหนึ่ง อันนี้ไลฟ์สดเหรอเนี่ย ฮะ มันทำอะไรกันน่ะ เอาขอมาอีกรอบ นี่ฮะ ตบไปทีหนึ่ง โกโมล่า กระโดดขึ้นค่อม ใช่ปะ ใช่ ทับแล้ว เรียบร้อย ทีก้าตาย อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเหมือนลายที่แล้ว ลายที่แล้วก็เป็นพระพุทธรูป อันนี้ก็พระพุทธรูป แต่เป็นเวอร์ชั่นดินเหนียว
โอ้ก็นึกว่าหนีไปไหนเรามานั่งอยู่นี่ สบายใจแต่นอกมานอกนั่งมาเย็นนี่บ่เฮ้ย มาเร็วปะ ขบูจ้าจังแน่ลำเดียวนี่แม่แค่ วะเนาะ ถ้าอุลตร้าแมนอีวะ ขบูสั่งโคยเด้อ
อ้ายเป็นคนเหนือเนาะ ระดับนี้คือไม่ต้องนั่งในตู้แล้วก็ได้นะทุกคน ระดับนี้คือไปอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ได้มันก็ศักดิ์สิทธิ์หมดครับผม หลวงพ่อทีก้า ฮะอุ้ยเดี๋ยวเสียง ฮะเดี๋ยว มัน เอาจริงดิ อุลตร้าแมนเต้นสามช่าแล้วเป็นชินอุลตร้าแมนด้วยนะทุกคนแต่ผมชอบนะแบบ มัน create ดีอะสร้างสรรค์ดีอะตรงที่เขาเอาโมเดลข้อต่อขยับได้พวกเนี้ยเอามาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวอะเขาเรียกว่าเทคนิค stop motion ซึ่งแบบนี้ผมเห็นได้บ่อยๆในพวกแบบหนังฮอลลีวูดยุคเก่าๆรวมถึงช่อง YouTube ที่ทำแนวแบบนี้แหละเฮ้ยผมว่าดีนะเนี่ย น่าสนใจด้วยคือทำออกมาได้แบบพลิ้วไหวจัดเลยอะแต่ต้องแลกกับเวลาด้วยนะทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยงานเนี่ยกว่าจะขยับข้อต่อทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็ถ่ายเป็นช็อตต่อช็อตอะโคตรโหดเลยอะยอมใจคนที่ทำแบบนี้ได้นะผม respect เลยอะ ทุกคนครับผมอยากได้สูทตัวนี้มากเลยอะ มันเป็นสูทที่เท่มากเลยอะอยากได้มากเลยอะ ผมว่าน่าจะราคาประมาณ 2,000 2,000 นิดๆน่าสนใจนะเนี่ยทาโร่อะผมว่ามันเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่น่าเก็บสะสมไว้นะ คุ้มค่าต่อการสะสมมากเลยอะ
Tangan Tuhan yang bekerja.
อ่านเอ้ย
Ow, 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 ow. Tugas kita cuma usaha.
ฮะเดี๋ยวมันทำอะไรไปอะ
Selebihnya biarkan tangan Tuhan yang bekerja.
อ๋อโอเค <laughs> โอเคเข้าใจละ เฮ้ยแต่เอาจริงๆแล้วทีก้าไม่ตกยุคนะบอกให้ทีก้าเป็นอุลตร้าแมนที่อยู่ในดวงใจใครๆหลายๆคนแล้วนะมันยังไม่ตกยุคมันยังเป็นอุลตร้าแมนที่ได้รับความนิยมอยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ <laughs> พี่แกน่าจะ ทำอะไรสักอย่างผิดพลาดผมว่าไปเก็บกระดาษหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วประเด็นคือลงมาทิ่มขาหรือไข่อะ <laughs> เอาใหม่อีกรอบดิเดี๋ยวนะ ขึ้นไปแล้ว ปีนขึ้นไป เอาขาลูดลงมา เจ็บไข่โอเคครับ ตอนแรกก็นึกว่าต้นขาไปโดนมอเตอร์ไซค์หรือที่จับจักรยานเนี่ย แต่สุดท้ายมาเจ็บไข่เพราะว่าไข่ไปลูดต้นไม้ ทุกคนจำคนนี้ได้ไหมครับ โคตรคิดถึงเลยคนเนี้ย และเขาก็คือพระเอกตลอดกาลของผม โคตรคิดถึงเลยอะ แต่เขาคงไม่ได้มีโอกาสกลับมาแสดงอุลตร้าแมนอีกต่อไปแล้วอะทุกคน มาฮะทุกคนมาต่อกับคอนเทนต์ของพี่จีนกันต่อฮะ เดี๋ยวนะผมชอบช็อตนี้ที่สุดละ <laughs> หน้าไม่โคตรคลีนเลยไอตัวเนี้ย <laughs> แล้วมันก็โคตรหาทำกันจัดเลย <laughs> อันนี้คือมันเขาเทมันตัวอะไรทุกคน อ๋อ กูก็ว่าว่าตัวอะไร ไอแอบสูททาทารัสอะทุกคน ผมก็นึกว่าเอเลี่ยน ตัวไหนสักตัวหนึ่งในอุลตร้าแมนเนี่ยแต่จริงๆแล้วทาทารัสก็เป็นเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอทุกคน แต่หน้าแต่ละคนนี่คือได้ใจจัดเลยนี่โคตรแอคเบงกล้ามด้วยดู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 เบงกล้ามยาโรเบงกล้ามได้ด้วย ขึ้นชื่อว่า หาทำได้ทุกที่อยู่แล้วครับทุกคน คือไม่ต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นก็ได้มั้ง <laughs> การทำอาหารมันต้องมีความทรงพลังนิดหน่อยทุกคน นี่เทไปน่าจะเป็นไส้อั่วมั้ง เรียบร้อยฮะจัดเสิร์ฟใส่จาน ไหนลองชิมดูหน่อยสิ งอบ โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ยยังไม่โคตรน่ากลัวเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวตอนแรกผมก็นึกว่ามันกินในจานไม่แม่งเล่นกินในกระทะเลยเหรอเนี่ย คือโคตรโหดร่าง power type อ่ะ โอ้ไฟลุก กูดูจะอะไรอยู่เนี่ย
หน่อย เดี๋ยวค่อยลดละกันนี่เป็นเพื่อนกับปีศาจแล้ว
ฮะ คือแค่นี้เหรอเอาใหม่ดิ
แด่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 ช่วงนี้ไม่มีปีศาจให้ปราบเลยอ้วนไปหน่อย เดี๋ยวค่อยลดละกันนี่เป็นเพื่อนกับปีศาจแล้ว
กูดูอะไรอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าคอนเทนต์แต่ละอย่างที่ทีมงานสรรหามาให้ผมนี้มีอะไรปั่นๆทั้งนั้นเลย เฮ้ยแต่ครั้งนี้ไม่ปั่นนะ ไหน ว้าว ผ่านไปหลายสิบปีพวกเขาก็ยังอยู่ครับผมและอยู่ในใจเราเสมอครับผม ถึงแม้ว่านักแสดงทาโร่คนนี้นะเขาจะไม่ได้แสดงในซีรีส์โทคุซัตสึอุลตร้าแมนแล้วแต่สองคนนี้เขายังอยู่ครับผมอยู่ในวงการอุลตร้าแมนอยู่และก็ได้มาเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์อุลตร้าแมนอยู่เรื่อยๆนะครับผมจริงแล้วผมอยากให้คนนี้กลับมามากที่สุดละนักแสดงอุลตร้าแมนทาโร่เนี่ยมันมาอีกแล้วฮะอุลตร้าแฟตทุกคน ครับผมปรบมือ ปรบมือฮะโอ้โหอุลตร้าแมนตัวใหม่ โอ้ เชี่ยแม่ง ได้หน้าได้ร่างใหม่ทุกคน ไม่ใช่ร่าง power type เอ้ยไม่ใช่ร่าง strong type นะอันนี้ร่างบวมไทป์ ใช่ไหมแล้วพี่เขาก็อินจัดเลยอะทุกคน โคตรสุด ปรบมือให้ฮะโอ้สุดยอดเลยแล้วแม่งเดี๋ยวคอมเมนต์ก็หาว่ากู body shaming อีก ใช่ไหมอินจัดเลยทุกคน โอ้โคตรอินเอื้อ โอ้ยโดนเคี่ยน เชี่ยมันโคตรโหด เวอร์ชั่นไหนเนี่ย <laughs> แล้วให้ทุกคนสังเกตดูเสื้อของอุลตร้าแมนทาโร่นะทุกคนแม่งหัวเป็นทาโร่เดี๋ยวตัวเป็นทีก้าโคตรโหดแล้วผมสงสัยว่าทาโร่น่าจะได้ร่างใหม่ ไอซ์ลักเกอร์ของอุลตร้าเซเว่นก็หายไปจากการต่อสู้ทุกคน จังหวะนี้เขาต้องปกป้องเจ้าพ่ออุลตร้า ปกป้องเจ้าพ่อเอาไว้ เรียบร้อยฮะหนักจัดเลยทุกคนคลิปนี้ผมเคยเห็นแล้วทุกคน ต้อง act สักหน่อย โอเคคือไม่เป็นไร ล้ม แต่ก็กลับมาลุกขึ้นใหม่ได้ เขาเรียกว่าล้มแล้วต้องลุกทุกคนอุลตร้าแมนเนี่ยไม่มีคำว่ายอมแพ้ล้มแล้วต้องลุก ขายหน้าช่างมันไม่เป็นไรเอาให้ได้หน้าคนดูก็พอ <laughs> สภาพดูรับไม่ได้ละเฮ้ยผมชอบนะผมชอบอะไรแบบเนี้ย แบบ moment ที่ทีมงานอุลตร้าแมนแล้วก็นักแสดงสูตร actor มาร่วมสร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานนะแบบมี moment แบบนี้ร่วมกันอ่ะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วมีความสุขดีนะใช่ไหมแล้วทำให้ผมนึกถึงไอ้ท่านั้นอ่ะของ สัตว์ประหลาดตัวไหนสักตัวหนึ่งเนี่ยในอุลตร้าแมนเนี่ย เรดคิงหรือตัวอะไรไม่แน่ใจนะทุกคนแต่มันใช้หางนี่แหละใช้หางกระโดดถีบทุกคน เนี่ยทำแบบนี้เลย ตัวไหนสักตัวหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้แล้วในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟมอนสเตอร์แบทเทิลมั้ง สักตัวหนึ่งนี่แหละโกโมล่าเลดคิงหรือเอเลคิงตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่มันใช้หางเนี่ยยกตัวเองขึ้นแล้วก็ใช้เท้าถีบอะหรือว่านี่มันเป็นการ reference เนี่ยมีความเป็นไปได้ทุกคน มาอยู่กับคอนเทนต์ของพี่จีนต่อครับผม เอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้มันต่อจาก เมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ต่อจากที่โดนเฆี่ยน แล้วสงสัยแบบว่าหมดความอดทนแล้วหมดความอดทนแม่งซัดกับลิงแล้วทุกคน ไอ้กระทืบแม่งโดนลิงกระทืบแล้วกูไม่ไหวแล้วเอา สาวโดนลักพาแล้วทุกคนกีโจโดนลักพาไหมฮะน้อง เชื่อแม่งแล้วชุดกีโจดันเป็นชุดของโซฟี่ด้วยนะ <laughs> ประเด็นนะ แม่งหัวกีโจแต่ชุดของโซฟี่ แต่ละอย่างสุดยอดเขาเนี่ยหาทำมากเลยทุกคนผมชอบนะคอนเทนต์ของพี่จีนแต่ละอย่างเนี่ยหาทำมากแล้วก็แบบดูสร้างสรรค์ดี ผมว่ามันเป็นความคิดที่ create อีกแบบหนึ่งนะได้เห็น moment อะไรแบบเนี้ย มันสนุกดีนะทุกคน แบบนี้น่าสนใจหน่อย โอเคครับผมก็จบกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิป React อุลตร้าแมนนะครับผมมีทั้งคลิปที่ฮาบ้างไม่ฮาบ้างแต่ผมชอบคลิปนั้นอะ ของน้องที่ปั้นอุลตร้าแมน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อุลตร้าแมนน้องปั้นชาวบ้านบางระจันปั้นชาวบ้านบางระจันแต่ครูบอกว่าเป็นอุลตร้าแมนนะครับผมก็เชื่อว่าเป็นอุลตร้าแมนนั่นแหละกับคอนเทนต์ของพี่จีนหลายอย่างมากผมชอบมากเลยไอคลิปที่มัน <laughs> ผมชอบไอ อุลตร้าแมนทาโร่อะที่ท่อนล่างเป็นทีก้าท่อนบนเป็นทาโร่อะ แล้วแม่งปกป้องเจ้าพ่ออย่างสุดหัวใจทุกคน คิดดูว่าเขารักเจ้าพ่อแค่ไหนอะทาโร่อะโคตรสุดเลยโอเคครับผมประมาณนี้ละกันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน